กลับมาช่วงสุดท้ายของมวยดีทีสปอร์ตแล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวขอบคุณกันก่อนค่ะ ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะ ดอกจัน สี่เก้าหกหก ค่ะ โครงการเดอะมาสเตอร์พีซเจเนอเรฮิลจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สอง เก้า หก หก แปด แปด เก้า สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ ชุดกีฬากีฬาฮอตไลน์มวยเด็ดของคุณจักรอ้อมน้อย หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 เก้า ศูนย์ นะคะ ไม้หมอนซีฟู้ดจังหวัดภูเก็ต ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด อุปกรณ์มวยทวินสเปเชียลแล้วก็เวชภัณฑ์ยาสมุนไพรเกล็กคูนะคะก็โทรไปสอบถามสรรพคุณกันได้ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ตอง แปด หนึ่ง ตอง เจ็ด นะคะ ส่วนช่วงนี้ไปติดตามคู่มันมวยไทยค่ะ มาติดตามคู่เอกศึกสอสมหมายวันนี้นะคะ นาคาแก้วสำริดพบธนนชัยทอแสงเทียนน้อย นาคาหรือว่าคมสันแก้วกัลยาชื่อเล่นชื่อว่าหวานค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่าตัว ห้าหมื่น บาท บ้านเกิดอยู่ที่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายค่ะ
วีรกรรมปราบพ่อหลวงพ่อพระไสยสะพานไทยลาวจังหวัดหนองคาย
ส่วนธนนชัยหรือว่าจำนงจำปาทองชื่อเล่นชื่อว่าหงนะคะ อายุ สิบเก้า ปีค่าตัว สี่หมื่นห้าพัน บาท บ้านเกิดอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นคู่เอกนำรายการครับเขาชั่งกันที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับความเชื่อช่วงเช้าอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินครับ
ค่ะ
เสมอน้ำเงินครับ เป็นช่วงขาลงของทอแสงเทียนน้อยหรือเปล่าครับ
อ่า
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่ก็ ยกแรกเลยครับ
ค่ะ ธนนชัยจะช่วย ให้ค่าย
อืม
<laughs> แก้ดวงตกได้หรือเปล่า
ครับผมกรรมการสมาธิจันทคล้อยครับ จากหอวังครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหอวังถ้าดังๆต้องคริสหอวังนะ
อืมอันนี้โรงเรียนหอวัง
โรงเรียนหอวังนะ
<laughs>
อ่า อาจารย์สมาธิจันทคล้อยครับ นี่ครับประเภท สาดิตครับของหนักของแรงอยู่ที่กางเกงสีแดงครับ
ใช่
ของแสงเทียนน้อยต้องบูทรหดเดินเข้าหาอย่างเดียวครับไม่รู้ใครถอยครับผู้นี้
ค่ะ
บล็อกมาอย่างดีครับ นี่ครับโอ้ยฟันศอกครับกรรมการสมัครนับเลยครับ
โอ
นี่ครับ
้
โอ้โหเต็มคางครับ
ค่ะ ตอนแรกนี่ต่อมาดีๆนะคะน้ำเงิน
เจ็ด แปด โอ้โหนับแปดครับนับสั้นครับมา
ค่ะ
นาคามาแล้วครับ
วินาทีทอง ลงไม่ลงโอ้ยโดนอีกแล้ว
อือหือ นี่โดนจริงเจ็บจริงครับไม่มีการแสดงแทนครับ
ค่ะ ไม่ใช้สแตนอินแน่นอน
โอ้โหไม่มีครับ
ค่ะ
โอ้โหเร่งมากถ้าเพื่อนฟื้นมานี่ยุ่งเลยครับ นี่ครับมีศอกสลับ นาคาแก้วสัมฤทธิ์นี่ครับจิ้มหมัดโอ้โหรับเต็มๆครับ
มาชุดใหญ่เลยนะคะ
ใส่สูทนั่ง
ค่ะ
รถ ลีมูซีนมาเลยครับ
เขาเรียกว่า combo set ค่ะ ชุดใหญ่
โอ้โหนี่ครับมาไม่นับ
ค่ะ
ไม่โทรศัพท์มาบอกอีกตั้งหากครับเอาแทงเข่าสลับโอ้โหมีสวนครับธนนชัย แดงหนองคายน้ำเงินบุรีรัมย์ครับมาเจอกันที่ราชดำเนินศึกสอสมหมายเป็นผู้นำรายการ ได้ ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบบาทชาวต่างชาติหนึ่งร้อยสองคนครับ
ค่ะ อ๋อ ก็ถือว่ายอดใช้ได้นะวันนี้ยอดเยอะทีเดียว
อืมอยากได้เสื้อที่มีรูปน้องกิฟทำยังไงครับ
ไม่ได้ทำ
มีไหมครับ
<laughs> ไม่มีผลิตค่ะ
ไม่ได้ทำนะฮะ ไม่มีผลิตครับ
ค่ะ
อ่า เอาละครับเริ่มจะเพลาการออกอาวุธบ้างแล้วครับมาหายใจหายคอกันบ้างครับโอ้โหแลกศอกมาสะดุ้งครับโอ้โห
โอ้ ก็โดนเหมือนกันนะคะนาคา
ไม่ไม่โอ้โหไม่ได้เลยครับแฟนๆแม่
ค่ะ
โอ้โห
ไม่โอ้โหต้องไอยา
ไอ้ยาโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับมาธนนชัยเริ่มฟื้นเริ่มออกเนื้อเนื้อเน้นๆบ้างแล้วครับ
ค่ะ ก็บอกแล้วว่าฉันก็มีอาวุธเหมือนกัน
โอ้โหท่าจบสวยครับธนนชัย
ค่ะ แต่ตอนนี้ราคามันกลับมาอยู่ที่แดงแล้วนะคะ
อ่า
ต่ออยู่เจ็ดสี่
มา อ่าข้างล่างนี่ไม่เกี่ยวนะที่โผล่มาเมื่อสักครู่นี้ไม่เกี่ยวกับราคาครับ
ค่ะ อ่าไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวครับ อืมนี่ครับมาเริ่มจิ้มเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วครับธนนชัย นาคาตั้งรับโอ้โห มวยเคยเปิดเกมบุกตั้งรับดีหรือเปล่าครับ หน้าสะบัดเป็นลำตัดหวังเตะเหมือนกันครับ อ้าวว่ายังไงนาคา งัวเงื้อง่าราคาแพงครับธนนชัยไม่เงื้อเลยครับสาดเต็มๆครับมีทั้งแข้งทั้งหมัดนี่ครับที่หมัดอีกแล้วครับ นาคาหวดแข้งซ้าย แหมมวยมันๆก็บรรยายง่ายครับ
ค่ะ
ถ้ามวยไม่ออกอาวุธก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต้องอื้ออ้าอยู่อย่างนั้นแหละครับ
คุยกันไปเรื่อยค่ะ
คุยกันไปเรื่อยครับ ว่า ยอดวิชาพอบุญสิทธิ์กับธงชัยสิทธิ์ธงศักดิ์ร้อยยี่สิบแปดโอ้โห
ได้ไหมคะอาจารย์
น่าจะได้ครับ
หนูชอบเลยสองคนเลย
ดาวิ่ง อ่าเด็กบุรีรัมย์เออเด็กโคราชทั้งคู่ครับ
ค่ะ ค่ะชอบทั้งสองคน
อืม นี่ครับแลกอาวุธกันไม่ยั้งเลยครับนาคารู้สึกว่าจะเพลาการออกอาวุธแล้วครับอ้าวออกแข้งไม่โดนครับทิศทางไม่ได้ ขยับดัน แลกแข้งกันธนนชัยขยับเข้าหาเงื้อมาจากบุรีรัมย์ครับจิ้มหมัดซ้าย นาคาเกร็งหมัดไว้เลยครับจิ้มลำตัว นี่ครับแทงแล้วครับมีเข่ามาสลับครับนาคาจากหนองคายครับ ธนนชัยเดินเข้าไปออกแข้งซ้าย ระวังตัวมากไปหรือเปล่าครับนาคาแก้วสัมฤทธิ์ได้นับแปดไปแล้วครับ นะครับเดินออกมาธนนชัยขยับขยับ มา นี่ครับวางแข้ง วางแข้งโอ้โหมีหมัดมาแจมแล้วครับ ธนนชัย ดึงมาลูกนี้ครับโอ้เสียรูปเสียเหลี่ยมเสียทรง
อืม ค่ะ
แม่ ถามเอาท่านต่อใจหายแวบเลยครับอืมอ้าวนาคาเริ่มออกแข้งขวา ขวาอีกแล้วครับอ้าวเตะขวาแล้วถีบไว้ ขยับดอกไปเรื่อยๆครับเตะเทขาหน้าไว้ธนนชัยหวดแข้งซ้าย ซ้ายอีกแล้วครับ ซ้ายยาวๆเจอแข้งขวาของนาคา จ้องว่ามีบัตรมาสลับครับธนนชัย ทีมเชียร์ของธนนชัย ยกมือพนมเลยครับแม่ คุณพระช่วยเลยครับ
ค่ะ
พระคงจะจำวัดไปแล้วครับช่วยไม่ทันแล้วครับ
ดึกแล้ว
โอ้ดึกแล้วครับโอ้โห
ค่ะ
พิถีคนพุทธครับอ้าวมีบัตรมาสลับแล้วครับธนนชัยวางแข้งซ้ายขวาของนาคาครับ โอ้โห เกรงมากๆไม่ดีครับ ธนนชัยยังเดินหน้าหาความจริงเจอแข้งขวาของนาคาถ้าจบสวยครับ
อ
ชูมือืเข้ามุมเลยครับ
มค่ะ นับเงินกันแล้วด้วย
นับแล้วครับโอ้โหไก่ยักษ์เขยอุบลครับ
ค่ะ ไปไกลเลยนะคะ
ไกลเลยครับกรรมการ
ยี่สิบห้าหนึ่ง
สมัครจันทคล้อยรวบรวมคะแนนแล้วชูมือให้
ค่ะ
นักมวยทางด้านมุมแดงจากหนองคายครับนาคาแก้วสำริดเป็นฝ่ายชนะไปโดยคะแนนครับ
ค่ะ
ส่วนคู่อื่นครับวรวุฒิสิทธิ์เจพาครับชนะคะแนนแสนเก่งสอสมบัติเพชรสายฟ้าสอทอม่อนพลทองชนะคะแนนเสือใหญ่วอเพชรพูน
ค่ะ
หนึ่งล้านเล็กสิทธิ์พ่อโจ้แพ้น็อกมาลัยเพชรสอจุลเสนในยกที่สี่เทพพิทักษ์พิทักษ์เมืองแคนชนะคะแนนปิ่นมณีสิทธิ์ตรวัชจีเพชรสยามจิตเมืองนนท์แพ้คะแนนลมอีสานสิทธิ์ซ้ออึ่งและ
อือฮึ ค่ะ
คู่รองครับเนววังจันทร์ประกรณ์พรสุรินทร์ชนะคะแนนสอนรายต่อชูชีพครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวมี